สวัสดีค่ะ น้ำผึ้ง ศิริมาดานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Mystery Files ไฟล์ลึกลับนักฆ่าที่เพิ่งจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอีแทวอนประเทศเกาหลี ซึ่งมันเป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาพลุกพล่าน แต่ทว่ากลับเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นได้ โดยที่ไม่มีใครเห็น ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะจับกุมตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว แต่ทว่าก็มีผู้ต้องสงสัยถึง2คน และทั้งคู่เนี่ยก็โยนความผิดให้กันไปมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับโกหกพวกเขาทั้งคู่ได้หรือไม่ และ episode นี้เนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอำนาจ แล้วก็การทำงานที่ไม่โปร่งใสของเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องอีกแล้ว จนทำให้คดีนี้เนี่ยพลิกไปพลิกมา เรื่องราวจะเป็นยังไงและใครเป็นฆาตกรตัวจริงกันแน่ เข้าไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เพิ่งจะพาทุกคนย้อนกลับไปในวันที่ 3 เมษายน ปี 1997 ที่คังนัมโซลประเทศเกาหลี โชจุงพิวเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮงอิกวัย 22 ปี เพิ่งขออนุญาตเรียกเขาสั้นๆว่าจุงพิวก็แล้วกันนะคะ ในวันนั้นจุงพิวกำลังออกเดทกับแฟนสาวอยู่ พวกเขาก็เดินเล่นพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนเวลามันล่วงเลยผ่านมาจนถึง 4 ทุ่มละ จุงพิวก็มาที่อีแทวอนเพื่อที่จะไปส่งแฟนสาวของเขากลับบ้าน แต่ในระหว่างนั้นจุงพิวเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาพอดี เขาก็มองไปรอบๆ และเห็นร้านเบอร์เกอร์คิงอยู่ริมถนน จุงพิวก็ไปเข้าห้องน้ำที่นั่น ส่วนแฟนสาวก็เข้าไปสั่งแฮมเบอร์เกอร์ รอแฟนหนุ่มอยู่ในร้าน แฟนสาวก็รอจน 5 นาทีผ่านไป 10 นาทีผ่านไป จุงพิวแฟนหนุ่มของเธอก็ยังไม่กลับออกมาจากห้องน้ำสักที เธอเริ่มมองหาจุงเพียวและมองไปที่ห้องน้ำ แต่ทว่าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำและใช้ผ้าปิดปาก เธอรู้สึกว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น และนึกถึงจุงเพียวขึ้นมาทันที เธอรีบลุกขึ้นและเดินตรงไปยังห้องน้ำ พอเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำเต็มไปด้วยเลือด และจุงเพียวแฟนหนุ่มของเธอนอนอยู่ที่มุมด้านใน มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดหลายจุด ด้วยความตกใจเธอพยายามห้ามเลือดด้วยกระดาษทิชชู่ แต่ทว่าจุงเพียวแฟนหนุ่มของเธอก็ได้หมดลมหายใจไปแล้ว สาเหตุการเสียชีวิตก็คือเสียเลือดมากเกินไป มีบาดแผล 3 จุด ถูกแทงที่คอด้านขวาและอีก 4 จุดที่คอด้านซ้ายยังไม่หมดแค่นั้น จุงเพียวถูกแทงที่หน้าอกอีก 2 ครั้ง รวมๆกันแล้วเขาถูกแทงถึง 9 ครั้งเลย ใครกันที่ทำกับจุงพิวอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ สถานที่เกิดเหตุคือร้านเบอร์เกอร์คิงในอีแทวอน อีแทวอนเป็นหนึ่งในตลาดและย่านช้อปปิ้งชื่อดังในเกาหลี เป็นสถานที่ที่มีผู้คนหลายเชื้อชาติ แวะเวียนไปเที่ยวกัน มีทั้งร้านอาหารชื่อดังให้เลือกมากมาย คาเฟ่ hip ๆแถมยังมีผับบาร์และคาราโอเกะอีกเพียบ แต่ว่าตรงนั้นจะต้องเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาพลุกพล่านมากๆ แล้วใครกันที่กระทำเรื่องอุกอาจเช่นนี้ จุงพิวได้รับการจัดอันดับเป็นที่ 1 หรือที่ 2 ของมหาวิทยาลัยอยู่เสมอ เขาเรียนเก่งมากๆ จนสามารถได้ทุนการศึกษาให้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยฮงอิก เขาเป็นลูกชายที่ดีของคุณแม่อีบกซู และคุณพ่อโชจนชอนเสมอ คุณพ่อและก็คุณแม่ของเขาเนี่ยไม่เคยต้องเป็นห่วงลูกชายคนนี้เลย จุงพิวเป็นเด็กดีและเป็นเด็กเรียน นั่นแปลว่าเขาไม่มีศัตรูที่ไหน แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงถูกแทงอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ โชคดีที่สถานที่เกิดเหตุคืออีแทวอนซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาพลุกพล่าน ดังนั้นมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ 4 เมษายน ปี 1997 มีสายโทรเข้ามาแจ้งกับกรมสอบสวนคดีอาญาของกองทัพบก CID ปลายสายขอให้เจ้าหน้าที่ไม่เปิดเผยรายชื่อของเขา และแจ้งว่าอาเธอร์ จอห์น แพทเทอร์สันเป็นคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุเมื่อคืนนี้ อาเธอร์ แพทเทอร์สันถูกจับกุมตัวในทันที ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเขาอายุแค่เพียง 17 ปีเท่านั้นเอง คุณพ่อของเขาเป็นทหารอเมริกันอยู่ในกองทัพสหรัฐที่เกาหลี ซึ่งที่นี่นี่เองก็เป็นสถานที่ที่เขาได้เจอกับคุณแม่ของแพทเทอร์สัน ซึ่งคุณแม่ของแพทเทอร์สันเนี่ยก็เป็นคนเกาหลีนี่แหละค่ะ แพทเทอร์สันเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกเร เขาเป็นนักเลงชาวเม็กซิกันที่มีส่วนพัวพันกับพวกแก๊งอะไรต่างๆ และในช่วงที่เขาอายุ 16 ปี เขาเคยถูกจับและถูกคุมขังอยู่ในสถานกักกันเยาวชนที่แคลิฟอร์เนียอีกด้วย เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนของเกาหลีไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ดังนั้นคดีนี้ก็เลยได้รับการสอบสวนจากกรมสอบสวนคดีอาญาของกองทัพบก CID ซึ่งในวันเกิดเหตุแพทเทอร์สันเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวคลับที่อีแทวอนกับเพื่อนๆของเขา แพทเทอร์สันให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าผมหิวในระหว่างที่ดื่มก็เลยลงมาชั้นหนึ่งเพื่อไปนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์กับเพื่อนๆ เอ็ดเวิร์ดลีบอกให้ผมตามเข้าไปในห้องน้ำเพราะเขาเนี่ยมีอะไรจะให้ผมดู ผมเลยตามเขาเข้าไปจำได้ว่าเป็นคนเกาหลีใส่แว่น มันเกิดขึ้นในทันที ผมไม่รู้แน่ชัดว่าใช้เวลากี่วินาที แต่ใช้เวลาน้อยกว่า 10 วินาที อาจจะ 7 หรือ 8 วินาที เจ้าหน้าที่ก็ถามเขาว่าแล้วใครฆ่าเขาล่ะ แพทเทอร์สันตอบได้ในทันทีว่าเอ็ดเวิร์ดลี เจ้าหน้าที่ก็ถามย้ำว่า you แน่ใจแล้วหรอ แน่ใจ แพทเทอร์สันตอบกับเจ้าหน้าที่ว่าเอ็ดเวิร์ดลีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันกับเขานี่แหละ เป็นคนลงมือกระทำความผิดนี้ เอ็ดเวิร์ดลีเป็นลูกครึ่งอเมริกันเชื้อสายเกาหลี อายุ 17 ปี เขาเป็นคนที่ตัวใหญ่ดูแข็งแกร่ง เขาสูงถึง 180 เลย เอ็ดเวิร์ดลีเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย คุณพ่อของเขาเป็นนักธุรกิจ ซึ่งเขาก็จะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่อเมริกา และเพื่อนส่วนใหญ่ของเอ็ดเวิร์ดลีก็จะเป็นลูกครึ่งเหมือนกันกับเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาพูดภาษาเกาหลีไม่ค่อยได้นั่นเอง ดังนั้นเอ็ดเวิร์ดลีแล้วก็แพทเทอร์สันก็เลยได้มาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่ทว่าคำพูดของเอ็ดเวิร์ดลีมันตรงกันข้ามกับแพทเทอร์สันเลยนะสิคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวเดียวกัน แต่ตัวละครเนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนกันนะสิคะ เอ็ดเวิร์ดลีให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า แพทเทอร์สันอยากจะเข้าห้องน้ำ เขาบอกว่าเขามีอะไรจะให้ผมดู ผมเนี่ยอยากจะไปล้างมืออยู่พอดี ผมก็เลยเดินตามเขาเข้าไป เอ็ดเวิร์ดลีบอกว่าตอนแรกที่ผมเห็นผมคิดว่ามันไม่จริง ผมกำลังดูสิ่งที่ผิดอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามันเกี่ยวกับอะไร เอ็ดเวิร์ดลีเนี่ยก็เล่าต่อว่าแพทเทอร์สันยังคงแทงเขา เห็นแล้วรู้สึกเหมือนกำลังดูหนัง ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง แล้วมันยังไงกันแน่ นั่นแปลว่าหนึ่งในสองคนนั้นมีคนหนึ่งกำลังโกหกอยู่ เมื่อคำให้การของทั้งคู่เนี่ยย้อนแย้งกัน ทีมสืบสวนคดีอาญาของกองทัพสหรัฐ ก็เริ่มค้นหาความจริง โดยการไปนำตัวเพื่อนๆของเขาที่ไปเที่ยวด้วยกันในคืนนั้นมาสอบปากคำ ในคืนนั้นพวกเขาไปเที่ยวกันทั้งหมด 6 คน รวมเอ็ดเวิร์ดลีและแพทเทอร์สันด้วย เมื่อแฮมเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟ มีคนหนึ่งหยิบของออกมาจากในกระเป๋า และนั่นก็คือมีดสั้น แล้วมันเป็นของใครล่ะ มันก็คือของแพทเทอร์สันนั่นเอง แต่นั่นคือตอนที่เอ็ดเวิร์ดลีเริ่มพูดขึ้นมาว่า เฮ้ แพทเทอร์สัน you เคยแทงใครไหม โอ้ ออกไปข้างนอกแล้วแทงใครดูสิ you กล้าแทงใครบางคนไหม
Ever stab someone?
It would be fucking funny if it happens to you, huh? Huh?
และนั่นเองคือตอนที่จุงพิวกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำพอดี และเอ็ดเวิร์ดลีกับแพทเทอร์สันก็เดินตามเขาเข้าไปติดๆ แต่ทว่าหลังออกมาจากห้องน้ำพฤติกรรมของทั้งคู่แตกต่างกันเลย เอ็ดเวิร์ดลีเขาเดินกลับมาที่โต๊ะในคลับอีกครั้ง และมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขา รอยเลือดราวกับว่าถูกฉีดพ่นไปด้วยสเปรย์ มันกระจายไปทั่ว เอ็ดเวิร์ดลีบอกกับเราว่าเขาไปแทงใครสักคนที่คอมา ผมวิ่งกลับไปที่คลับแล้วตะโกนบอกว่า เฮ้ you ฆ่าเขา เอ็ดเวิร์ดลีบอกว่าเขาทำเพื่อความสนุก นั่นคือสิ่งที่เด็กๆให้การกับเจ้าหน้าที่ ส่วนแพตเตอร์สันเขาไม่ได้เดินกลับไปที่โต๊ะในคลับ แต่เขาเดินตรงไปยังห้องน้ำของคลับ เพื่อที่จะไปล้างคราบเลือด ตั้งแต่หัวจรดเสื้อและก็มือของเขามีเลือดเต็มไปหมด ราวกับว่าเขาถูกราดไปด้วยเลือด เขามาขอยืมเสื้อผ้าแล้วก็หมวกของเพื่อนๆ แล้วก็รีบออกไป และการกระทำของเขาหลังจากนั้นน่าสงสัยมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก ผมกลับไปที่กองทัพสหรัฐและเผาเสื้อเปื้อนเลือดนั้น และทิ้งมีดลงไปในท่อระบายน้ำ นั่นคือสิ่งที่แพตเตอร์สันบอกกับเจ้าหน้าที่ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและทิ้งอาวุธ นั่นแปลว่าหลังจากแทงจุงพิว มีดอยู่กับแพตเตอร์สันในเวลานั้น แน่นอนค่ะ เจ้าหน้าที่สืบสวนของกองทัพสหรัฐก็มั่นใจแล้วว่าแพตเตอร์สันนี่แหละเป็นคนลงมือก่อเหตุ ตอนนี้เนี่ยข้อมูลสืบสวนทั้งหมดก็ถูกส่งต่อไปให้อัยการปาร์ค ซึ่งเป็นอัยการของสำนักอัยการเขตโซลดำเนินการต่อ อัยการปาร์คเริ่มตั้งข้อสงสัยในคดีนี้ แล้วนำตัวเอ็ดเวิร์ดลีและแพตเตอร์สันกลับมาสอบปากคำใหม่อีกครั้ง คดีนี้เนี่ยก็พลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ปรากฏว่าเอ็ดเวิร์ดลีกลายเป็นฆาตกรซะงั้น อัยการปาร์คให้เหตุผลมา 3 ข้อ ข้อแรกก็คือความทรงจำของฆาตกร อัยการปาร์คอธิบายว่าคำให้การของเอ็ดเวิร์ดลีก็คือจุงพิวเขายืนปัสสาวะอยู่ที่โถปัสสาวะฝั่งด้านขวา ซึ่งโถปัสสาวะเนี่ยมันมี 2 อัน ส่วนเอ็ดเวิร์ดลีก็ยืนล้างมืออยู่ที่อ่างล้างมือ ในตอนนั้นเองเป็นตอนที่แพตเตอร์สันเดินเข้ามา แล้วเขาก็มองดูว่ามันไม่มีใครใช้ห้องน้ำ ทันใดนั้นเขาก็แทงเข้าไปที่คอของจุนพิว เอ็ดเวิร์ดลีที่กำลังยืนล้างมืออยู่ เขามองมาจากกระจกแล้วเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเขากำลังดูอะไรอยู่เนี่ย แน่นอนเขาต้องหันหลังกลับมาแล้วรีบถอยออกไป ซึ่งเอ็ดเวิร์ดลีเนี่ยก็ให้การว่าเขาตกใจแล้วก็รู้สึกประหลาดใจมาก ก็เลยจำสถานการณ์นั้นไม่ได้เลย แต่ทว่าคำให้การของแพตเตอร์สันก็แตกต่างจากเอ็ดเวิร์ดลี ตำแหน่งการยืนของเขาก็เช่นกัน แพตเตอร์สันยืนอยู่แบบนี้ระหว่างอ่างล้างมือแล้วก็โถปัสสาวะด้านซ้าย จู่ๆเอ็ดเวิร์ดลีก็เดินเข้ามาแล้วก็แทงจุงพิวจากด้านหลัง ทิ้งมีดเอาไว้ เนื่องจากว่าจุงพิวเนี่ยถูกแทง ดังนั้นเขาก็เลยเซไปหาแพตเตอร์สัน เลือดพุ่งไปใส่เขาจนเต็มตัว แพตเตอร์สันรีบออกจากห้องน้ำและหยิบมีดขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่เขาให้การกับเจ้าหน้าที่แพตเตอร์สันจดจำรายละเอียดได้ทั้งหมด เมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าเอ็ดเวิร์ดลีถือมีดแบบนี้หรอ แพตเตอร์สันก็ตอบว่าใช่เลยเขาถือมีดแบบนั้นแหละ เอ็ดเวิร์ดลีแทงเหยื่อกี่ครั้งและที่ไหนบ้าง แพตเตอร์สันจำได้หมด ความทรงจำของใครแม่นยำกว่ากัน และอัยการปาร์คตัดสินยังไงอัยการปาร์คอธิบายต่อว่าหากคุณแทงใครสักคนด้วยมีดแล้วเห็นเลือด บางครั้งคุณอาจจะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น นี่เป็นความรู้ทั่วไปของนักจิตวิทยาอาชญากร ที่คนร้ายอาจจะจำสิ่งต่างๆไม่ได้ แต่ทว่าข้อเท็จจริงจากปากของนักจิตวิทยาอาชญากร เขาบอกว่ามันไม่เคยมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน และยังมีแนวโน้มที่ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมีความทรงจำที่ชัดเจนมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับทฤษฎีของอัยการปาร์คนะคะ และเหตุผลข้อที่ 2 ที่อัยการปาร์คเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดลีนี่แหละที่เป็นฆาตกร นั่นก็คือผลชันสูตรพลิกศพ อัยการปาร์คเขาเห็นรอยมีดที่คอละ ซึ่งรอยมีดเนี่ยมันเป็นแนวนอน อัยการปาร์คเชื่อว่ามีใครบางคนแทงจุงเพียวจากด้านบนลงล่าง และนักนิติวิทยาเขาก็วิเคราะห์ไว้ว่ามีความเป็นไปได้ที่คนร้ายจะสูงกว่าเหยื่อ จุงพิวสูง 176 เซน แพทเทอร์สันสูง 172 เซน เอ็ดเวิร์ดลีสูง 180 เซน ซึ่งมันมีระยะห่าง 4 เซน ดังนั้น เอ็ดเวิร์ดลีมีแนวโน้มที่จะเป็นฆาตกร เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดลีเขาสูงกว่า ทุกคนคิดยังไงกับสิ่งนี้คะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหม จุงพิวเนี่ยเขายืนอยู่หน้าโถปัสสาวะ แน่นอนเขากำลังปัสสาวะอยู่ พึ่งก็ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขายืนฉี่กันแบบไหน เดาว่าเขาน่าจะกางขาออกเล็กน้อย นั่นก็แปลว่า ความสูงเขามันจะต้องต่ำกว่าปกตินิดหน่อย เพราะงั้นแล้วส่วนต่าง 4 เซนมันก็น่าจะไร้ความหมายถูกไหม แล้วเหตุผลข้อที่ 3 ที่เป็นเบาะแสชี้ขาดเลย นั่นก็คือเครื่องจับเท็จ เจ้าหน้าที่นำแพทเทอร์สันและเอ็ดเวิร์ดลีมาเข้าเครื่องจับเท็จ แล้วก็ถามคำถามเดียวกันกับพวกเขาว่า คุณเป็นคนแทงโชจุนเพียวใช่หรือไม่ แน่นอนทั้งคู่ตอบว่าไม่ แล้วผลออกมาเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ ผลการทดสอบด้านซ้ายก็คือของเอ็ดเวิร์ดลีและฝั่งด้านขวาเป็นของแพทเทอร์สัน จากรายงานของเครื่องจับเท็จเนี่ยปรากฏว่าเอ็ดเวิร์ดลีโกหกและแพทเทอร์สันพูดความจริง หลักการทำงานของเครื่องจับเท็จก็คือจะวัดการหายใจชีพจร และก็ความดันโลหิต เพื่อวัดความผิดปกติทางจิต ผ่านการตอบสนองทางสรีรวิทยา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีเนี่ยก็มักจะใช้ในการสอบสวนนะคะ แต่ถ้าว่าหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยไม่สามารถนำไปใช้ในศาลได้ ทางศาลให้เหตุผลว่า ถึงแม้ว่าผู้ต้องสงสัยจะพูดความจริง แต่ถ้าผู้ต้องสงสัยรู้สึกประหม่าขึ้นมา เครื่องจับเท็จเนี่ยก็จะได้รับปฏิกิริยาปลอมนี้ แล้วก็แสดงผลผิดพลาดได้ ถึงแม้จะเป็นตัวผู้ร้ายเองก็ตาม ถ้าผู้ร้ายเขา ไม่ได้รู้สึกประหม่าหรือไม่มีอารมณ์อะไรเลย ก็จะไม่ได้รับการตอบโต้ใดๆจากเครื่องจับเท็จ ถึงแม้ว่าเขาจะกำลังโกหกอยู่ก็ตาม แต่อัยการปาร์คเนี่ยเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป เขาเชื่อผลของเครื่องจับเท็จ 100% เลย ดังนั้นเอ็ดเวิร์ดลีก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ส่วนแพตเตอร์สันถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธและทำลายหลักฐาน ในที่สุดการพิจารณาคดีก็เริ่มขึ้นในระหว่างที่อัยการซักจำเลย เอ็ดเวิร์ดลีแล้วก็แพตเตอร์สันก็ต่างโยนความผิดให้กันไปมา แต่ทว่าผู้พิพากษาก็ตัดสินตามหลักฐานแล้วก็การวิเคราะห์ของอัยการปาร์ครวมถึงคำให้การของพยานนั่นก็คือเพื่อนๆของพวกเขาที่ไปด้วยกันในคืนนั้น ที่เอ็ดเวิร์ดลีพูดว่า เขาฆ่าคนเพื่อความสนุก ดังนั้นเอ็ดเวิร์ดลีก็เลยถูกตัดสินจำคุก 20 ปี ส่วนแพตเตอร์สันถูกตัดสินจำคุก 1 ปีครึ่ง แต่ทว่าศาลฎีกาก็พลิกคำพิพากษา เนื่องจากว่ามีหลักฐานเพียงเล็กน้อยว่าเอ็ดเวิร์ดลีเป็นฆาตกร จะต้องมีการพิจารณาคดีใหม่ ในที่สุดการพิจารณาคดีก็เปิดขึ้นอีกครั้ง และเอ็ดเวิร์ดลีก็พ้นผิด เขาได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำในปี 1998 ถ้าเอ็ดเวิร์ดลีไม่ได้เป็นคนฆ่าจุงพิว งั้นจะเป็นใครไปซะได้ นอกเสียจากแพตเตอร์สัน ถ้างั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ควรจะรีบไปนำตัวแพตเตอร์สันที่อยู่ในคุกมาสืบสวนใหม่ถูกต้องไหมคะ แต่ทว่าแพตเตอร์สันที่ควรจะอยู่ในคุกเขากลับไม่อยู่ที่นั่นแล้วนะสิคะ เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นวันครบรอบวันฉลองประกาศอิสรภาพของประเทศเกาหลีเขา ดังนั้นแล้วนักโทษก็จะได้รับการลดโทษ ได้รับการพักโทษหรือถูกปล่อยตัว รวมถึงแพตเตอร์สันด้วย นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แพตเตอร์สันไม่ได้อยู่ในคุกแล้ว อย่างไรก็ตามทั้งเอ็ดเวิร์ดลีและแพตเตอร์สันทั้งคู่ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว คดีนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ ทุกอย่างมันดูแปลกไปหมด ตั้งแต่การสืบสวนขั้นต้นแล้ว อย่างเช่นเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำช้า เนื่องจากว่าแพตเตอร์สันเนี่ยเขาพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ ก็เลยต้องส่งต่อให้หน่วยงาน CID สอบปากคำแทน แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีถึงไม่ใช้ล่ามมาช่วยในการแปลภาษาล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แปลกก็คือสถานที่เกิดเหตุถูกทำความสะอาดอย่างหมดจดภายในเวลาเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ผิดปกติมากๆ และคนที่ควรจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลย ก็คงจะเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของจุงพิว คุณพ่อและคุณแม่ของจุงพิวเนี่ยจมอยู่กับความคิดที่ว่าพวกเขาจะต้องหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะตาย เมื่อเขาได้ไปพบกับวิญญาณของจุงพิว หลังจากการตายของพวกเขา เขาจะได้เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปเล่าให้จุงพิว ลูกชายของเขาฟัง แทนที่ครอบครัวของจุงพิวจะได้ยื่นฟ้องต่อแพทเทอร์สันให้เขามารับโทษอย่างสาสม แต่ทว่าก็มีเรื่องน่าขันเกิดขึ้นอีกแล้ว แพทเทอร์สันไปแล้ว แพทเทอร์สันเขาไม่ได้อยู่ในประเทศเกาหลีแล้ว เขาเดินทางออกนอกประเทศไปในวันที่ 24 สิงหาคม ปี 1999 จริงๆแล้วเนี่ยแพทเทอร์สันเขาถูกระงับไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศในขณะนั้น แต่การระงับการเดินทางออกนอกประเทศมันมีระยะเวลากำหนดที่แน่นอน ซึ่งถ้ายื่นคำสั่งออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ได้สูงสุดแค่เพียง 3 เดือนเท่านั้น และก็จะต้องมีการไปยื่นขอขยายต่อเวลาเพิ่มทุกๆ 3 เดือน แต่ทว่าอัยการคนใหม่เขาไม่ได้ไปยื่นต่อขยายเวลาเพิ่ม เขาถูกถามว่าทำไมถึงไม่ไป อัยการคนใหม่ตอบมาง่ายๆสั้นๆเลยว่า ผมลืม คืออะไร ดังนั้นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งพ้นผิด อีกคนหนึ่งหนีไปต่างประเทศ การสอบสวนถูกขัดจังหวะ สถานที่เกิดเหตุที่น่าสะพรึงกลัวที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น แต่กลับไม่มีผู้ต้องสงสัยแล้ว มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ดังนั้นแล้วการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวของครอบครัวจุนพิวก็เริ่มขึ้น คุณแม่อีบกซูเนี่ยก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลสหรัฐโดยตรง แต่คดีนี้เนี่ยก็ถูกยกฟ้องไปอีกครั้ง คุณแม่อีบกซูยังไม่ยอมแพ้ค่ะ คุณแม่เริ่มมองไปรอบๆ คุณแม่ไปยังสถานที่ที่มีผู้คนมารวมตัวกันเยอะๆ คุณแม่อีบกซูตัดสินใจเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อที่จะไปขอลายเซ็นให้ผู้คนช่วยกันลงนามสำหรับการยื่นคำร้องขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่อีกครั้ง ด้วยฐานะที่ยากจนเนี่ยนะคะ ทางครอบครัวของจุนพิวใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจุนพิวลูกชายของเขา ถึงแม้ว่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของจุนพิวเนี่ยเขาจะป่วยจนถึงขนาดว่าต้องผ่าตัดใหญ่ แต่พวกเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดทำมัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ เป็นเวลา 12 ปี การเสียชีวิตของจุนพิวก็ค่อยๆถูกลบลืมไป แต่ทว่าวันหนึ่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อภาพยนตร์เรื่อง The Case of Itaewon Homicide ออกฉายในเดือนกันยายนปี 2009 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีเค้าโครงเรื่องมาจากเหตุการณ์จริงของคดีโชจุนพิวนี่แหละค่ะ และจางกึนซอกนักแสดงนำของเรื่องนี้เนี่ยเขาก็แสดงออกมาได้ดีมากๆ จนผู้คนอินกับ character ของเขา และผู้คนเนี่ยก็กลับมาสนใจคดีของโชจุนพิวมากขึ้น และมีการเรียกร้องให้จับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ เมื่อถูกประชาชนกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีก็ต้องทำอะไรสักอย่างละ ในตอนนั้นเนี่ยเองที่พวกเขายื่นคำร้องสำหรับการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาในวันที่ 15 ธันวาคมปี 2009 แต่ทว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีนะคะ กว่าที่จะนำตัวแพทเทอร์สันกลับมาขึ้นศาลในประเทศเกาหลีได้ในวันที่ 11 ตุลาคมปี 2011 แพทเทอร์สันก็ถูกจับกุมตัวได้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐ แล้วก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแคลิฟอร์เนีย ซึ่งทางศาลฝั่งแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้แพทเทอร์สันประกันตัว แต่ทว่าที่ประเทศเกาหลีก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้น ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีอายุความของแต่ละคดีความ ซึ่งคดีความของโชจุนพิวจะหมดอายุในเดือนเมษายนปี 2012 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยศาลทางฝั่งแคลิฟอร์เนียยังไม่อนุมัติให้มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเลย ทีนี้ทางอัยการฝั่งเกาหลีก็เลยออกมาแก้ปัญหาโดยการออกมาประกาศว่าจะดำเนินคดีทางอาญากับแพทเทอร์สัน จนในที่สุดในเดือนตุลาคมปี 2012 ศาลทางฝั่งแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็อนุมัติให้มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้สักทีนะคะ ลุ้นไปอีกหนึ่งช็อตคดีนี้ แต่ทนายความของแพทเทอร์สันเขาได้ยื่นคำร้องหมายศาลต่อศาลรัฐบาลกลางในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ว่าเอ็ดเวิร์ดลีแล้วก็แพทเทอร์สันเนี่ยเขาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกัน แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานมากเพียงพอที่จะยื่นฟ้องเอ็ดเวิร์ดลี สิ่งนี้เนี่ยมันก็ทำให้การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนล่าช้าไปถึง 3 ปีเลย ในที่สุดเดือนกันยายนปี 2015 16 ปี หลังจากที่แพทเทอร์สันเดินทางออกจากประเทศเกาหลี แพทเทอร์สันในขณะนั้นเนี่ยอายุ 37 ปีละ ก็ได้ถูกส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมายังประเทศเกาหลีสักที รอบนี้ก็ได้ตั้งทีมอัยการขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้พวกเขาทำงานกันเป็นทีม ทีมอัยการชุดใหม่เนี่ยก็ไปสำรวจห้องน้ำที่เป็นสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็ได้ทำการวิเคราะห์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลักฐานในการพิจารณาคดีครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการพิจารณาคดีในครั้งก่อนเลยนะคะ แต่ทว่าอัยการทีมใหม่เนี่ยเขาอิงเทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างออกไป ด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นทำให้อัยการทีมใหม่เขามีเบาะแสชี้ขาด ที่จะมาหักล้างคำให้การของแพทเทอร์สัน แล้วมันคืออะไรล่ะ นั่นก็คือคราบเลือดบนเสื้อของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนั่นเอง ในวันเกิดเหตุแพทเทอร์สันให้การว่าเขายืนอยู่ระหว่างโถปัสสาวะฝั่งด้านซ้ายและอ่างล้างมือ แต่ทว่าเมื่อมีการวิเคราะห์คราบเลือดจากรูปถ่ายสถานที่เกิดเหตุในวันนั้น พวกเขาพบว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครยืนอยู่ในตำแหน่งนั้น และเมื่อวิเคราะห์ปริมาณและก็มุมของเลือดที่ไหลออกมาจากร่างกายของจุงพิว พวกเขาก็พบว่าคนที่เป็นฆาตกรจะต้องมีเลือดติดตามตัวเขาเยอะมากๆเลย แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าใครมีเลือดเยอะมากที่สุด นั่นก็คือแพทเทอร์สันนั่นเอง ใช่เลยค่ะ แพทเทอร์สันนี่แหละที่เป็นฆาตกร 20 ปีหลังจากที่จุงพิวเสียชีวิตในเดือนมกราคมปี 2017 คำตัดสินสุดท้ายของศาลฎีกาได้รับการพิสูจน์อย่างไม่ต้องสงสัยและเพียงพอแล้วว่าแพทเทอร์สันลงมือฆ่าจุงพิว ในที่สุดการรอคอยความยุติธรรมของครอบครัวจุงพิวก็สิ้นสุดลงสักที แพทเทอร์สันถูกตัดสินจำคุก 20 ปี ทุกคนคงคิดเหมือนกันกับพึ่งใช่ไหมคะว่ามันน้อยเหลือเกินกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่เสียไปอย่างไม่มีเหตุผลกับความบ้าคลั่งและการเล่นสนุกไร้สาระของแพทเทอร์สัน เนื่องจากว่าแพทเทอร์สันเขาอายุ 17 ปีในขณะที่ก่อเหตุนะคะ ก็เลยถูกตัดสินในฐานะเยาวชน อย่างไรก็ตามก็ยังดีกว่าแพทเทอร์สันไม่ได้ถูกลงโทษอะไรเลยเหมือนที่ผ่านมา ส่วนเอ็ดเวิร์ดลีซึ่งเคยถูกยกฟ้องคำตัดสินของเขาไปแล้วว่าไม่มีความผิด เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่สามารถนำเขากลับมาพิจารณาคดีใหม่ได้อีกครั้ง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวของเขาในเกาหลีนี่แหละ จริงๆแล้วมีความคิดเห็นมากมายจากคนเกาหลีที่เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกันอย่างแน่นอน แต่ความจริงทั้งหมดก็มีแค่เพียงเอ็ดเวิร์ดลีและแพทเทอร์สันเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่พวกเขาก็ยังคงเก็บงำความลับนี้เอาไว้ แล้วก็โยนความผิดให้กันจนถึงทุกวันนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวที่เพิ่งได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่งได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเรื่องราวทั้งหมดเพิ่งหามาจากทางอินเทอร์เน็ต ถ้าไม่ถูกต้องหรือว่าเพิ่งพูดอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย